คนไทยเนี่ยนะครับประมาณ ห้า ล้านคนเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำวัยทำงานนะใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ นะเพราะอะไรกลัวกลัวเจ้าหนี้นะเป็นโรคแพนิค นะโรคจิต <chuckles> กลัวนู่นกลัวนี่ใครพูดเสียงดังหน่อยสะดุ้งนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจิตอ่อนนะครับกลุ่มคนนี้นะครับเขาบอกว่า ไม่รับโทรศัพท์คนที่เป็นหนี้เนี่ยเขาก็จะจิตตกนะโทรศัพท์มาไม่รับเป็นโรคกลัวโทรศัพท์ แล้วก็จะหนีหายจากเพื่อนฝูงนะเพื่อนนัดเลี้ยงรุ่น กินเหล้าก็ไม่ไปเพราะกูไม่มีตังค์ไม่อยากไปฟังพวกแม่งคุยกันแต่แบบโอ๊ยไอ้นี่มึงทำอะไรวะไอ้นู่นทำไอ้นู่นไอ้นี่ทำไอ้นั่นนะตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ละคนดีกันเหลือเกิน นะแต่กูนี่แม่งหนี้เสียบานเลยนะก็กลุ่มคนพวกนี้ก็จะหนีหายจากเพื่อนฝูง คนไทยตอนนี้นะครับ กู้สินเชื่อเงินสดเยอะมากนะครับแซงหน้ากู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ นะ ส่วน Gen Y เนี่ย รั้งตำแหน่งหนี้ท่วมเยอะสุด นะครับ อ่านะมันเกิดอะไรขึ้นผมจะขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับอ่านข่าวให้ฟังดีกว่านะจะได้ไล่เรียงกันไปนะอย่างที่บอกเอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะข่าวนี้เขาบอกว่าเอ่อให้จับตาดีๆนะครับสำหรับสินเชื่อเงินสดเนี่ย กราฟมันพุ่งแซงหน้าหนี้บ้านแล้วก็หนี้รถไปเรียบร้อย นะครับเครดิตบูโรชี้นะไอ้สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลังเนี่ยหรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะเป็นตัวเร่งหนี้เสียให้โต พุ่ง นะครับให้โตพุ่ง <chuckles> แบบนี้นะให้โตพุ่ง อ่า Gen Y นี่คือพาดหัวข่าวนะ Gen Y เนี่ยครองแชมป์หนี้เยอะสุดนะเป็นหนี้เยอะสุดนะ Gen Y แต่ไม่ได้บอกเป็นหนี้เสียนะครับ Gen Y เป็นหนี้เยอะสุดส่วน Gen Z เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ประหยัดกว่าที่คิดนะ แนวโน้มกู้ยืมสูสีกับกลุ่มคนแก่คือ Baby Boomer Baby Boomer นี่ผมว่าไม่น่าจะเหลือแล้วนะ Baby Boomer นี่ ไม่เหลือแล้วมั้ง Baby Boomer นี่รุ่นคุณพ่อผมอะ แปดสิบเก้าสิบ ไปหมดแล้วอะคงหลายคนยังไม่อยู่แล้วคุณพ่อผมยังไม่อยู่เลยแล้วเขาบอกว่าเครดิตบูโรเขาบอกว่ากระทุ้งผู้มีอำนาจเร่งแก้ปัญหาหนี้เสีย ระเบิดเวลาลูกนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์นะครับก็หวังว่าวันนี้เราได้นายกนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรได้รับแต่งตั้งเป็นทางการยังไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าก็ไป เขาเรียกว่ามีคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักพระราชวังมาแล้วนะคุณอนุทิน นะได้เป็นนายกแล้วนะครับก็ หวังว่าจะมีอะไรที่ action ได้ ได้ดีกว่ารัฐบาลชุดก่อนๆชุดชุดก่อนเนี่ยนะไม่มีอะไรดีเลย <chuckles> ไม่มีอะไรดีเลยนะรัฐบาลชุดก่อนเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกปัญหาหนี้เสียของคนไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติคือหนึ่งในบุคคลที่ออกมาเสนอแนะแนวทางอยู่บ่อยครั้งนะครับเนื่องจากเครดิตบูโรเนี่ยทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลบัญชีสินเชื่อและประวัติการชำระสินเชื่อทุกประเภทของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลจึงทำให้มองเห็นภาพกว้างกว่าคนอื่นนะครับว่าวงจรหนี้ของคนไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คุณสุรพลเนี่ยบังเอิญแกก็ไป เอ่อ ไปงานสัมมนานะครับของประชาชาติเขาก็เลยมีข้อมูลบอกว่าอย่างนี้ ขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีหนี้เสียอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท หนี้ที่เริ่มจะเสียและนำไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่เรียกว่า debt debt restructuring นะครับ อีก หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท อันนี้ก็เรียกว่าหนี้ที่ เอ่อ ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท และหนี้ที่เริ่มค้างแล้วก็เกือบจะเสียคือหนี้ เอส เอ็ม เนี่ยคือ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท นะครับ รวมกันแล้วก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ทีนี้ก็บอกว่าเฉพาะหนี้เสียเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุด สอง ล้านล้านบาท ฟังไม่ผิดนะ หนี้เสียนะ แต่ถ้าหนี้จริงๆของคนไทยน่าจะประมาณ สิบเจ็ด ล้านล้านบาท คุณสุรพลบอกว่าอย่างนี้ จำนวนลูกหนี้ หนี้เสียเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านคน ไม่ใช่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท แต่มีลูกหนี้อยู่ทั้งหมด ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนนะ เอาเป็นว่า ห้า ล้านคนแล้วกัน ซึ่งเป็นลูกหนี้ที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแรงงานในระบบกว่า สี่สิบสี่ ล้านคนเนี่ย ความหมายก็คือตอนนี้เรามีแรงงานไทยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหนี้เสียอยู่ และเป็นคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ อ่า นะ ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนอื่นไม่ได้ <laughs> เพราะอะไรนะครับ นะ ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ต้องแบบล็อกแรกล็อกแรกมองซ้ายมองขวาอะไรอย่างงี้ป่ะ ออกไปข้างนอกบ้านนี่กลัวเจ้าหนี้ เออ สืบ เจ้าหนี้บอกเดี๋ยวจะสืบทรัพย์ กลัวให้มันจะสืบยังไง ผมบอกพี่กลัวอะไรสืบทรัพย์ พี่กลัวอะไร กลัวมันจะมาสืบด้อมๆมองๆหน้าบ้าน การสืบทรัพย์ของมันไม่ได้ไปด้อมๆมองๆตามสืบพี่แบบ ในหนังไทยในหนังฝรั่งฮอลลีวูดหรอก คืออย่างงี้ การสืบทรัพย์เนี่ยเขาสืบจาก ข้อมูลหลัก เขามีการซื้อข้อมูลกันนะ เอางี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เอาว่า คนไทยเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้า ล้านคนเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำวัยทำงานนะ ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ นะ เพราะอะไร กลัว กลัวเจ้าหนี้นะ เป็นโรคแพนิค นะ โรคจิต <laughs> กลัวนู่นกลัวนี่ ใครพูดเสียงดังหน่อยสะดุ้งนะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าจิตอ่อนนะครับ กลุ่มคนนี้นะครับ เขาบอกว่า ไม่รับโทรศัพท์นะ ไม่รับโทรศัพท์เลย นะ โทรศัพท์มาไม่รับ ปิดเสียงโทรศัพท์ตลอดนะ คว่ำหน้าตลอดนะ จริงๆผมก็เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ผมปิดเสียงโทรศัพท์ ผมคว่ำหน้าโทรศัพท์ เพราะบางทีเปิดแล้วมัน notification มันเด้งตลอด แล้วบางทีอ่านแล้วจิตตก แต่ผมไม่ได้เป็นหนี้ใครแล้วนะ อ่ะ เอาเป็นว่าคนที่เป็นหนี้เนี่ยเขาก็จะจิตตกนะ โทรศัพท์มาไม่รับ เป็นโรคกลัวโทรศัพท์ แล้วก็จะหนีหายจากเพื่อนฝูงนะ เพื่อนนัดเลี้ยงรุ่น กินเหล้าก็ไม่ไป เพราะกูไม่มีตังค์ ไม่อยากไปฟังพวกแม่งคุยกันแต่แบบ โอ๊ย ไอ้นี่มึงทำอะไรวะ ไอ้นู่นทำไอ้นู่น ไอ้นี่ทำไอ้นั่น นะ ตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ละคนดีกันเหลือเกิน นะ แต่กูนี่แม่งหนี้เสียบานเลย นะ ก็กลุ่มคนพวกนี้ก็จะหนีหายจากเพื่อนฝูงนะ และกลุ่มคนนี้ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือประมาณ ห้าจุดหนึ่ง กำลังจะเตรียมตัวนะครับ รอรับหมายศาล <laughs> ใช้คำนี้เลยนะ คุณสุรพลเขาบอกแบบนี้ ทีนี้ลึกๆลงไปเนี่ยนะครับ ใน ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ย ต้องพบว่าจะพบว่าแบบนี้นะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ สามจุดสาม ล้านคนเนี่ยนะ ที่เป็นหนี้เสีย ด้วยยอดหนี้ที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท นะ คิดเป็นมูลหนี้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหนี้เสียทั้งหมด คือใน ห้า ล้านคนเนี่ยมีประมาณ สาม ล้านคนเนี่ยเป็นหนี้เสียต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ทำไมเป็นหนี้ทั้งทีไม่เป็นเยอะๆไปเลยล่ะ <laughs> เป็นแค่แสนเดียวเองเหรอ คุณสุรพลบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีหนี้เสียคนละ สองหมื่น บ้าง ห้าหมื่น บ้าง ปะปนกันไป แรงงานที่แบกหนี้เสียอยู่ไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ติดกับดักวนเวียนอยู่กับหนี้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบค่าเฉลี่ยการปรับฐานเงินเดือนประจำปี ก่อนที่จะดอกเบี้ยมันจะเดินนะครับ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่คนกลุ่มนี้ที่เป็นจำนวนหลายล้านคนเนี่ยประมาณ สาม ล้านกว่าคน จะหลุดพ้นจากวังวนหนี้ วังวนนี้ไปได้ ทางแก้ในทัศนะของคุณสุรพลนะครับ ผู้บริหารเครดิตบูโรเขาบอกว่า ผู้มีอำนาจต้องหาทางปลดล็อกเพื่อให้โอกาสกับลูกหนี้นะครับ เปิดโต๊ะเจรจาหาทางออกร่วมกัน รายได้มีเท่าไหร่ มีกำลังในการชำระหนี้เท่าไหร่ มาตกลงร่วมกัน จะได้จบๆกันไป เมื่อจบแล้วจากหนี้เสียจะกลายเป็นหนี้ที่ปิดบัญชี รอระยะเวลาเพื่อปิดบัญชีและมีชีวิตใหม่ ได้ไปทำมาหากิน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะขังลูกหนี้หลายล้านคนไว้ตรงนี้ โดยเฉพาะกลุ่ม สามจุดสาม ล้านคนที่มีหนี้เสียต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ประโยคนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุณสุรพลเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าให้นะ ให้ยกเลิกเครดิตบูโรให้ลบชื่อออก ไม่ใช่นะ เขาบอกว่าให้มาคุยกันนะ เจ้าหนี้ก็ลดหย่อนผ่อนปลนนะ เงื่อนไขการผ่อนชำระ อาจจะบอกว่า อ่ะ กูไม่คิดดอกเบี้ยมึงละ มันเป็นหนี้กู สามหมื่น ผ่อนนะ นะ เดือนละพัน สามสิบ เดือนจบนะ ให้เขาจบจบหนี้ไปนะ คุณสุรพลไม่ได้บอกเลยว่าให้จบหนี้แล้วกลับมากู้ใหม่ได้นะ อ่า อันนี้ผมบอกเลยว่าคุณลืมสเต็ปนี้ไปก่อน เพราะว่าหลายคนเนี่ยผมพูดตรงๆผมเบื่อมากเลยกับไอ้คำถามที่ว่า เออ เดี๋ยวจะกู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห มึงจะกู้อีกเหรอวะ <laughs> มึงเอาตรงนี้ให้รอดก่อนดีกว่าป่ะ มึงจะกู้อะไรกันนักกันหนา นะ กู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกู้นะ ผมเนี่ยพูดตรงๆผมกู้อะไรไม่ได้ตอนเนี้ย เนี่ยผมจะเอาบ้านไปเข้ากู้อะนะ บอกเลยไทยพาณิชย์แม่งไม่ให้ผมกู้เลย เพราะว่าอะไร ผมบอกว่าผมทำธุรกิจที่มันคอน คอนฟลิกต์ ขัดแย้งกับธนาคารนะ ก็ไม่เป็นไร ไม่กู้ก็ไม่เป็นไร ผมก็แค่อยากจะเทสดูเฉยๆนะ ผมก็แค่มีบัตรเครดิตแต่กู้รถอะกู้ได้นะ แต่พวกนี้มันเรื่องเยอะนะ ก็เลยไม่กู้แม่งละ <laughs> นะ เอาเป็นว่าถ้าเราเป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับ แล้วเราเคลียร์กับเจ้าหนี้จบแล้ว ก็จบเถอะนะ ถือว่าเรา เรา เราหมดพันธะ พันธนาการที่มันอะไรดึงฉุดรั้งเราไว้นะครับ นะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องการกู้ใหม่นะ คุณสุพลบอกว่ามาหาทางช่วยคน สามจุดสาม ล้านคนที่เป็นหนี้เสียต่ำกว่า หนึ่งแสน กันดีกว่านะครับ มาก็วิงวอนรัฐบาลชุดใหม่นะครับ บอกว่างี้ สามจุดสาม ล้านคนเนี่ยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในระบบแรงงานไทยนะครับ แรงงานของประเทศไทยในระบบมีอยู่ สี่สิบ ล้านคน คำถามคือมีประโยชน์อะไรที่จะเอาแรงงานไทยซึ่งขาดแคลนอยู่แล้วไปกักไว้เพื่อรอให้วันหนึ่งมีหมายศาลมาฟ้องเพื่ออะไรมีเหตุผลอะไรที่เราต้องไปกักคนเหล่านั้นอย่างน้อยคนสามล้านคนเนี่ยก็เป็นสามล้านครอบครัว จะได้ไปตั้งต้นชีวิตใหม่เขาอาจจะต้องได้รับการควบคุมประพฤตินะไม่ใช่จบแล้วไปกู้ใหม่ได้มันก็ยังมีประวัติอยู่นะครับเอาแล้วผมอ่านแล้วผมยังไม่เข้าใจนะเขาอาจจะต้องได้รับการควบคุมพฤติกรรมไม่ใช่จบแล้วไปกู้ใหม่ได้อ๋อโอเคคือเขาบอกว่าให้ช่วยแต่ไม่ใช่ว่าปิดแล้วไปกู้ใหม่คุณสุพลเขาไม่ไม่พูดแบบนั้นก็เห็นเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละคือไม่ใช่ว่าปิดปุ๊บไปกู้ใหม่งั้นจะไปช่วยทำไม <laughs> นะคือมึงไม่เห็นบุญคุณกูเลยกูช่วยมึงเสร็จแล้วมึงจะมึงยังจะไปกู้กันอีกเหรอเนี่ย นะคือเขาต้องการให้หลุดพ้นตรงนี้คุณจะได้ไม่มีความเครียดเลิกกลัว เลิกกลัวเสียงโทรศัพท์นะจะได้เข้าไปพบปะเพื่อนฝูงนะแทนที่เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินจนไม่รู้จะกินจะใช้ยังไงนะเอาเงินไปกินไปใช้บ้างหมดหนี้หมดสินเศรษฐกิจจะได้เติบโตคุณสุรพลบอกว่าหนึ่งในข้อมูลที่สะท้อนถึงชีวิตคนตัวเล็กๆที่ต้องแบกหนี้เสียและหนี้กำลังจะเสียนะมีสองหนี้หนี้เสียและหนี้กำลังจะเสียเนี่ยคือสัดส่วนรถกระบะและรถมอเตอร์ไซค์ ที่กำลังจะถูกยึดคุณสุรพลบอกว่าขณะนี้มีรถกระบะประมาณ สองแสนห้าหมื่นสองพัน สัญญา หรือ สองแสนห้าหมื่นสองพัน คัน ที่มีความเสี่ยงจะถูกยึดเพราะว่าเป็นหนี้ค้างชำระระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ส่วนรถมอเตอร์ไซค์พบว่ามีมากถึง หนึ่ง ล้านคันที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันถูกจัดให้เป็นหนี้เสียเรียบร้อยแล้วทั้งสองส่วนนะคือดัชนีชี้วัดมนุษย์เดินถนนทั้งสิ้นชี้ให้เห็นว่าขณะนี้ปัญหาหนี้วิกฤตแล้วหรือไม่ นะครับนะโอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่เป็นล้านคันเลยเหรอ <laughs> โอ้โหกระบะที่มีโอกาสจะเสียก็อีกประมาณ สองแสนห้าหมื่น คัน นะ สินเชื่อรถกระบะที่มีการค้ำประกันจากบสยผมไม่แน่ใจไปถึงไหนแล้วตอนนี้บสยมีโปรแกรมใหม่แล้วนะ ค้ำประกันสินเชื่อเพื่อการซื้ออาคารพาณิชย์นะครับโอ้โหอันนี้คือแบบบสยใจป้ำน่าดูอ่ะแต่ว่าระวังให้ดีนะครับสินเชื่อรถกระบะและสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับกำลังจะมาแรงแซงโค้งนะครับอ่ะเอาเป็นว่าหนี้เสียรถกระบะกับหนี้เสียรถมอเตอร์ไซค์กำลังจะนะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่นะเมื่อกี้สินเชื่อเงินสด นะอันนี้มีสินคือแม่งปรากฏแม่งทุกหนี้อ่ะตอนนี้ <laughs> ทุกหนี้อ่ะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ถ้าเราดูตัวเลขที่ไม่ถ้าเป็นถ้าดูตัวเลข ให้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต อ่า เราจะมีความเมตตา เรื่องนี้ต่างกัน นะสิ่งที่ผมเรียกร้องต่อ policy maker คืออย่าดูคนเป็นกราฟ อย่าดูตัวเลขไม่มีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตอยู่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้ ถ้าเราเอาหนี้เสีย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทมากางออก เราจะพบว่าคนที่อยู่ในหนี้เสีย ห้าจุดหนึ่ง ล้านลูกหนี้ คนทำงานในประเทศมีอยู่ สี่สิบสี่ ล้านคน มีคนที่เป็นหนี้เสียไม่รับโทรศัพท์ หนีหาย มีชีวิตไม่ปกติ รอหมายศาลอยู่ถึง ห้าจุดหนึ่ง ล้านคน คุณสุรพลแก เป็นเหน็บแนมอดีตผู้ว่าคนเก่า นะ ผมก็เคยเหน็บแนมอยู่เหมือนกันนะ เห็น เห็นได้ข่าวจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไม่ต้องมาเป็นหรอกครับ <laughs> เอาคนอื่นเถอะ นะ ก็คุณสุรพลบอกว่าให้อย่าดูแค่ตัวเลข เอ้ย หนี้เสียเท่านั้น หนี้เสียนี้ ให้มองลึกลงไปในตัวเลขด้วยว่า ไอ้หนี้เสียต่างๆเหล่านี้นะครับ inner มี inner เข้าไปถึงสภาพจิตใจของลูกหนี้แต่ละคน ถือว่า เออ เขาเดือดร้อนยังไงนะ แต่หลายๆคนเนี่ยที่ผมทำคลิปมาเนี่ยนะ หลายๆคนนะ ก็มักจะพูดเสมอว่าหลายคนนะ ส่วนน้อย ก็ อ่า ไม่รู้จักมีอะไรนะ ประมาทเอง เป็นหนี้เสียแล้วประมาทเอง ไม่รู้จักดู ไม่รู้จักบริหารความเสี่ยงอะไรเงี้ย คือมึงจะมาพูดทำไมวะ <laughs> นะ มึงไม่ต้องมานั่งสั่งสอนเขาหรอกนะ บางคนเนี่ยที่ลูกค้าผมบางคนที่มันเป็นหนี้เสีย บางคนไม่ได้เกิดจากความประมาทเลยจริงๆนะ มันเกิดจากการถูก disrupt จากธุรกิจนะ มันเกิดจากการที่ธุรกิจมันโดนผลกระทบจากโควิดนะ หรือบางทีผลกระทบจาก อ่า เขาเรียกว่านโยบายระดับประเทศอ่ะ มันมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่เอาไปว่าคนนู้นคนนี้ก็เป็นหนี้เสีย เพราะว่าประมาทเองใช้เงินฟุ่มเฟือย บางทีมันไม่ใช่นะครับ บางทีมันไม่ใช่ บางคนมันก็เป็น แต่บางคนมันก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นอย่าไปซ้ำเติมคนอื่นเขาเลยนะ เราต้องเห็นใจเขานะครับ อืม แต่ผมก็ต้อง ผมก็เห็นใจนะ หลายๆคนผมก็เห็นใจอยู่ แต่มีหลายๆคนผมไม่เห็นใจนะ ลูกค้าผมเองนะ บอกพี่อู๋เดี๋ยวผมกู้มาได้นะครับ ผม ผมเพิ่งไปกู้ได้มาครับพี่อู๋วงเงิน อ่า เท่านั้นเท่านี้ ผม ผมไม่จ่ายเลยได้ไหม ผมชักดาบเลยได้ไหมพี่อู๋ แบบที่อู๋เคยบอก เฮ้ย ผมไม่เคยบอก ให้ ให้คุณไปกู้เขามาแล้วชักดาบนะ ที่คำว่าชักดาบผมเนี่ย ความหมายคือถ้ากู้แล้ว กู้แล้วผ่อน พยายามผ่อนแล้วผ่อนไม่ไหวก็ชักดาบไปเถอะนะ แต่ถ้ากู้ตั้งใจไปกู้มาเพื่อจะชักดาบเนี่ย ผมไม่เคยสนับสนุนเลยนะ ต้องบอกแบบนั้น เครดิตบูโรบอกว่านะ อีกหนึ่งปีข้างหน้าหนี้กำลังจะเสียหรือหนี้ เอส เอ็ม เนี่ย ทั้งนี้เครดิตบูโรคาดการณ์ว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าหนี้กำลังจะเสียที่เรียกว่าหนี้ เอส เอ็ม เนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นสินเชื่อบุคคลหรือเงินกู้ที่เป็นก้อนเนี่ย มีแนวโน้มไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งรวมไปถึงบรรดาซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนี้บ้านและหนี้รถพบว่ามีแนวโน้มลดลงหรือคงที่ สรุปให้ตรงนี้แล้วกัน หนี้สินเชื่อบุคคลนะครับ ที่กู้เป็นเงินก้อนหรือ personal loan เนี่ย ต้องบอกว่าตอนนี้คาดว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้า หนี้ที่เรียกว่าหนี้ เอส เอ็ม ที่เกือบจะเสีย คือค้างชำระเกิน สามสิบเอ็ด วัน แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน เอาง่ายๆ คือจ่ายไม่ตรงแต่ไม่ค้างเกิน สาม งวด สำหรับหนี้ที่เป็น personal loan หรือสินเชื่อบุคคลที่เป็นเงินก้อนเนี่ย หนี้ก้อนนี้เป็นอะไรที่น่ากลัว ภายในหนึ่งปีนี้ จากนี้ไปอีกหนึ่งปี ต้องระมัดระวังหนี้ก้อนนี้ดีๆ ผมบอกเลยว่าหนี้ก้อนนี้ปรับโครงสร้างหนี้ไปก็ยาก ผมเองต้องพูดตรงๆเลยผมหนักใจหลายๆครั้งที่บางทีผมที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า บางทีลูกค้าผมเป็นหนี้สินเชื่อธุรกิจเนี่ย แต่ไอ้หนี้สินเชื่อบุคคลบอกผมไม่รู้จะช่วยยังไงพี่วะพี่ เพราะว่า มันไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลโดยตรงอ่ะมันเป็นระบบ นะพี่บอกช่วยดูให้หน่อยคุณอู๋แหมคุณอู๋ดูเคส ตั้งเป็นร้อยล้านให้พี่เอาเนี่ยสินเชื่อบุคคลเนี่ย สามสี่ ล้านช่วยคุยพี่หน่อยมันคุยไม่ได้พี่มันไม่มีคนดูแลโดยตรงเขาบอกเออจริงเนอะเพราะวันหนึ่งมันโทรมาอีกคนนึงอีกวันนึงแม่งก็เปลี่ยนคนคุยคนละเสียงคนละคนละใช่มันไม่มีสินเชื่อมันไม่มีดูเจ้าหน้าที่ดูแลโดยตรงถึงมันมีเจ้าหน้าที่ดูแลโดยตรงมันก็ดูได้แค่บางทีมันก็ดูแค่พอร์ตเดือนสองเดือนแล้วมันก็ไม่ดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับหนี้สินเชื่อบุคคลหรือ personal loan ทั้งหลายเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นหนี้เสียในอนาคตค่อนข้างเยอะนะครับแซงด้วยนะแซงหนี้บ้านแล้วก็หนี้รถ ซึ่งหนี้บ้านและหนี้รถมีหนี้เสียอยู่แต่มันอิ่มตัวแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยบวมขึ้นมาละทีนี้คุณโสภณบอกว่าถ้าดูข้อมูลเทียบเคียงกับพฤติกรรมการใช้จ่ายช่วงอายุกลุ่ม Gen Y คือกลุ่มบุคคลอายุตั้งแต่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีคือกลุ่มนายกอดีตนายก อุ๊งอิ๊งอ่า Gen Y กลุ่มนี้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มที่จะก่อหนี้เสียเพิ่มขึ้นมากที่สุด และจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วย นะครับเพราะมันเป็นกลุ่มที่กำลังแบกกำลังแบกภาระแต่จริงๆกลุ่มนี้มันยังไม่แบกเท่ากลุ่ม Gen X นะกลุ่ม Gen X คือกลุ่มผมนี่แหละ คืออายุ สี่สิบหกถึงหกสิบ ปี นะกลุ่ม Gen X เนี่ยมีแนวโน้มตามมาติดๆนะแต่ตอนนี้ Gen Y แซง Gen X ไปละนะ Gen X ตามมาติดๆนะอันดับต่อมาคือ Baby Boomer นะคือคนอายุ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะอันนี้ไม่น่าจะมี หนี้เสียเยอะเพราะว่าแก่แล้วถ้าแก่ขนาดนี้ยังมีหนี้อยู่นี่ไม่ไหวนะส่วนกลุ่มรองสุดท้ายก็คือ Gen Z นะครับอยู่ระหว่าง สิบหกถึงสามสิบ ปีอันนี้มันไม่ค่อย สิบหกถึงสามสิบ ปีมันจะไปสร้างหนี้อะไรได้อะมันก็เป็นหนี้กันจุกกระจิกนะส่วนและท้ายสุดคือ Silent Gen อายุมากกว่า แปดสิบ ปี โอ้โห Silent มีชื่อกลุ่มนี้ด้วย Silent Gen อ่ากลุ่ม Silent Gen คืออายุมากกว่า แปดสิบ ปีคือคุณพ่อคุณแม่ผมอะนะกลุ่มเนี้ยนะอันนี้คงไม่มีหนี้แล้วล่ะครับถ้ามีหนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะไปทำมาหากินใช้เจ้าหนี้เขายังไง นะ อ่ะนี่ก็คือภาพรวมของเนื้อหาข่าวนี้นะฮะโดยสรุปสรุปให้ฟังว่าตอนนี้ประเทศไทยนะครับคนที่เป็นหนี้เสียมีหนี้เสียทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท นะครับแล้วก็มีกลุ่มคนที่เป็นหนี้อยู่ประมาณ ห้า ล้านคนนะกลุ่มคนนี้ใช้ชีวิตไม่เป็นปกตินะเป็นอะไรที่หวาดระแวงเสียงโทรศัพท์ไม่อยากพบเพื่อนฝูงเป็น introvert อยากอยู่เงียบๆคนเดียว <laughs> นะ กลุ่มคนกลุ่มนี้จะเป็นอย่างนั้น นะแล้วก็เขาก็เลยมีนโยบายว่าอยากจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้และในห้าล้านคนจะมีประมาณสามล้านคนที่มีหนี้เพียงแค่ หนึ่งแสน บาทนะเขาอยากจะไปช่วยคนกลุ่มนี้ให้รอดพ้นออกจากวังวนหนี้สักทีนะครับและสุดท้ายก็คือนะหนี้เสียรถกระบะ นะ สองแสน กว่าคัน หนี้เสียรถมอเตอร์ไซค์อีกประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งล้านคันอันนี้เตรียมตัวเป็นหนี้เสียในปีหน้านะครับแล้วก็ Gen X มาแรง นะไม่ใช่สิ Gen Y มาแรงนะครับว่าจะเป็นกลุ่มที่มีหนี้เสียมากที่สุด นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือสินเชื่อบุคคลหรือสินเชื่อเงินสดหรือ personal loan เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่ามาแรงแซงโค้งนะ หนี้บ้านหนี้รถ เพราะหนี้บ้านหนี้รถเป็นหนี้เสียที่คงที่แหละนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ใครที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วหาทางออกไม่ได้ ลองไลน์มาคุยกับผม อาจจะ จะ อาจจะได้ทางออก หรืออาจจะหงุดหงิดมากกว่าเดิมก็ได้ เพราะมึงไม่อ่านไลน์กูสักที <laughs> นะ นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรก็ไลน์มาคุยกัน แอท Antonio นะครับ